วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมครับท้ายเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆครับวันนี้บอลน้อยมากไม่มีบอลคู่ใหญ่เลยครับก็วิเคราะห์ทุกคู่ที่เตะวันจันทร์แล้วกันครับเผื่อใครที่ชอบบอลวันจันทร์นะครับนะสำหรับผลงานฟุตบอลต่างนาครับก็เอาอัปเดตล่าสุดคือวันเสาร์นะครับผมตัวชอบสุดครับเรอัลมาดริดผมเป็นแฟนมาดริดอยู่แล้วครับผมนะข้างหน้าข้างหลังเปิดสวยแต่ว่าไปเจอบาเยร์นที่อันดับต่ำแต่ว่าบาเยร์นในบ้านชอบดีครับชอบดมหนึ่งประตูก็เลยเชียร์มีสกอร์เยอะไปครับผมนะจบที่มาดริดบุกไปชนะ สามศูนย์ ครับผมขึ้นหลังหนึ่งประตูขึ้นหลังสองประตูครับมีเวลาอีกประมาณสิบนาทีครับแต่ว่าอ่าไม่ใช่มีเวลาแค่ประมาณห้านาทีนะครับผมไม่ยิงเพิ่มได้จุดโทษครับผมไปโดนใบแดงไปนะครับส่วนตัวเชลซีเจอแมนซิตี้ครับขออภัยครับอ่านหนังสือเยอะไปหน่อยนะครับเพื่อนๆครับนะตามนั้นนะครับนะเชลซีนำก่อนแล้วโดนพลิกแซงครับผมโอ้โหพอโดน สองหนึ่ง เสร็จปุ๊บโมเมนตัมเปลี่ยนหมดแล้วจบเลยนะครับเพื่อนๆครับประมาณนี้ครับผมอัปเดตผลงานย้อนหลังผลบอลย้อนหลังก็ติดตามในกลุ่มจอได้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับโอเควันนี้บอลน้อยครับเพราะฉะนั้นมันจะไปไวมากคลิปนี้มีเวลาแค่ประมาณสิบนาทีเองนะครับไปดูคู่แรกครับเป็นอิตาลีครับเอซีเวนิสครับเปิดบ้านเจอกับเวโรนาครับ ปัจจุบันตัว เอซีเวนิสครับ win rate ในบ้านอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่เยอะนะครับผมได้สิบเอ็ดประตูเสียสิบสามประตูนะครับผมนะเวโรนาอยู่อันดับที่สิบแปดครับผมเกมเยือนมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สิบสามประตูเสียยี่สิบสองประตูครับผลงานไม่ดีทั้งคู่ครับสิบเก้าเจอสิบแปดแล้วคู่นี้น่าดูตรงไหนนะครับนะ Head to Head เจอกันมาสิบครั้งอ่ะ Head to Head ชัดเจนครับทางด้านของ เอซีเวนิสครับเข้าวินไปสามเจ้าหนึ่งไม่เข้าห้าครับแล้วก็ชนะไปสองแมตช์ครับแพ้ไปสี่เสมอสี่ครับเกมในบ้านสี่เกมมาสุดเขาชนะไปหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอสองครับฟอร์มปัจจุบัน เอซีเวนิสครับอาการเข้าวินโอเคครับสิบเกมเข้าวินหกไม่เข้าสี่แพ้ชนะไม่ดีครับสมกับอันดับสิบแปดครับชนะหนึ่งแมตช์เสมอสี่แพ้ไปห้าครับในบ้านแพ้ปาม่าทีมนะครับแพ้เรเช่เสมอโคโมชนะกายารีเสมอเอมโปลีก็แพ้อินเตอร์มิลานหนึ่งประตูนะครับส่วนเวโรนาครับอันนี้ก็ไม่ดีหน้าหลังเหมือนกันครับสิบเกมเข้าวินสองเจ้าสามไม่เข้าห้าชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปเจ็ดครับแพ้ฟิออครับผมนะแพ้ตัวเวเอ่อแพ้ตัวของกายารีครับชนะปาม่าชนะโบโลญญาด้วยก็แพ้นาโปลีครับล่าสุดเปิดบ้านแพ้ลาซิโอครับส่วนเจ้าบ้านครับล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอปาม่านะครับสองทีมพักประมาณห้าวันครับเจ้าบ้านห้าวันครับไปเยือนอูดิเนเซ่ครับส่วนเวโรนาห้าวันครับไปเยือนตัวของมอนซ่านะครับผมก็ไม่มีอะไรครับคู่นี้เฉยๆครับผมนะวันนี้เซเวนิสครับอ่าเจอกับเวโรนานะข้างหน้า ศูนย์จุดสองห้า ครับถ้าเป็นบ้าน ศูนย์จุดสองห้า มี ศูนย์ต่อศูนย์ ครับข้างหลังลบสิบก็ประมาณ หนึ่งหนึ่ง ครับ หนึ่งศูนย์ คือเชียร์เจ้าบ้านไม่ก็เสมอตามนี้ฮะเกิดว่าข้างหน้าไหลขึ้นหน่อยก็ถือว่าสวยนะครับถ้าไม่ไหลก็เฉยๆครับสิบเกมหลังสุด ศูนย์จุดสองห้า ชนะเจนัวครับแพ้เรเช่เสมอโคโมเสมอเอมโปลีครับลบสิบหลังสุดก็โอเคไม่ดีไม่แย่ครับไปดูเวโรนาบ้างครับ ศูนย์จุดสองห้า ครับผมชนะเจนัวแพ้กายารีครับผมนะก็ตามกราฟผมไปบอกว่าพอกันครับผมนะไม่มีอะไรแย่วัดตาม head to head ก็เจ้าบ้านสวยกว่าครับแล้วก็การเข้าวินครับผมตามกราฟเจ้าบ้านสวยกว่านิดเดียวนะครับผมก็เชียร์เจ้าบ้านครับตัวเอซีเวนิสครับเบาๆครับคู่นี้ คู่ต่อไปดูเจนัวเจอกับมอนซ่านะครับอันดับ สิบสอง เจอ ยี่สิบ นะครับ เจนัวปัจจุบันครับ win rate บ้านมี เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้ สิบ ประตูเสีย สิบหก ประตูครับส่วนมอนซ่าครับผมเยือนมี สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ สิบ ประตูเสีย สิบห้า ประตูครับพบกันมา เจ็ด ครั้งครับเจนัวเข้าวิน สาม ไม่เข้า สี่ ชนะ สาม แพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ในบ้าน สาม เกมมาสุดชนะไป หนึ่ง แพ้ไป สอง ครั้งนะครับ ฟอร์มปัจจุบันเจนัวกลางๆ สิบ เกมเข้าวิน ห้า ไม่เข้า สอง เจ้า สาม ชนะไป สาม เสมอ ห้า แพ้ สอง ครับในบ้านเสมอโคโมเสมอกายารีเสมอโตริโนแพ้นาโปลีทีมใหญ่ก็ชนะปาม่าครับไม่เจอทีมใหญ่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนมอนซ่าครับโอ้โหนี่ไม่ดีเลยครับสิบเกมเข้าวินสามไม่เข้าเจ็ดครับชนะไปหนึ่งแมตช์จากสิบเกมเสมอสองแพ้ไปเจ็ดครั้งครับเสมอโตริโนเสมอโคโมแพ้โบโลญญาแพ้เรเช่แพ้ปาม่าแพ้โบโลญญานะครับสี่เกมมาสุดแพ้ทุกนัดสกอร์เยอะทุกนัดครับ สองทีมพักประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับเจนัวพักหกวันไปเยือนฟิออเรนติน่าครับมอนซ่าพักห้าวันเปิดบ้านเจอเวโรนาครับเจ้าบ้านเจ็บตัวเจ็บสองตัวครับรุกหนึ่งแล้วก็ปีกหนึ่งครับผมนะส่วนมอนซ่าครับภาพรวมก็คือการทำเกมเจ็บครับผมโอ้ภาพรวมก็เจ้าบ้านดีกว่าชัดเจนมอนซ่าเจ็บเยอะกว่าด้วยนะครับวันนี้เจนัวข้างหน้า ศูนย์จุดสองห้า ครับ เจ็ดเกม ศูนย์จุดสองห้า มีทั้งหมดสี่ครั้งครับ ศูนย์ศูนย์ มอนซ่าชนะมอนซ่าชนะก็เจนัวชนะครับภาพรวมก็มอนซ่าดีกว่าชัดเจนนะครับข้างหลังงบสิบไม่มีสักครั้งอ่ะมีหนึ่งครั้งจบ ศูนย์ศูนย์ ครับก็เป็นมอนซ่าดีกว่านะครับ สิบเกมของเจนัวครับอ่ะไม่ดีครับนะเสมอเสมอแพ้เสมอแล้วก็มีชนะปาม่าเบาๆครับข้างหลังงบสิบกลางๆแพ้หนึ่งชนะหนึ่งครับ มอนซ่าเกมเยือนครับมีชนะเวโรนาครับแล้วก็แพ้เรเช่นะครับผมข้างหลังงบสิบกลางๆครับก็คู่นี้หรือท่านชอบผมว่ากลางๆหมดเลยไม่มีอะไรสวยครับแต่ตาม head to head แล้วมอนซ่าดูดีกว่านะแต่ฟอร์มปัจจุบันมอนซ่าครับไม่ค่อยได้เรื่องครับผมนะก็ต้องดูว่าข้างหน้าไหลขึ้นไหมถ้าข้างหน้าไหลขึ้นไหนก็สวยครับผมอยู่ที่ท่านชอบคู่นี้นะครับผมแต่ผมว่าถ้าตามกราฟตามสถิตินะมีสกอร์เยอะก็น่าสนใจครับคู่นี้ผมเชียร์เจ้าบ้านเจโนแล้วก็น่าจะมีหลายประตูครับคู่นี้น่าจะมันอยู่น่าจะเป็นแอบมันนะกันครับผมเพราะว่าอันดับมันต่ำมากเจอกันนะครับ คู่ต่อไปไปดูอาราเบสเจอเซลตาบีโก้ครับ สิบเจ็ดต่อสิบสาม ครับลาลิกาสเปนนะครับ win rate ในบ้านของอาราเบสมี สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับได้เก้าประตูเสียสิบประตูครับเซลตาบีโก้มี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกมเยือนครับได้สิบเอ็ดประตูเสียยี่สิบเอ็ดประตูครับพบกันมาสิบครั้งครับอาราเบสเข้าวินสามไม่เข้าเจ็ดชนะสองเสมอสองแพ้ไปหกครั้งในบ้านห้าเกมอาราเบสชนะไปสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับ ฟอร์มปัจจุบันอาราเบสครับสิบเกมเข้าวินหกไม่เข้าสี่อาการเข้าวินโอเคครับชนะสองเสมอห้าแพ้สามครับชนะมายอร์กาเสมอเรกาเนสเสมอบินเบาแพ้กิโรนานะครับนะ ส่วนตัวเซลตาบิโก้ครับสิบเกมเข้าวินหกไม่เข้าสี่การเข้าวินพอกันครับแพ้ชนะดีกว่าครับชนะไปสี่แพ้ไปสี่เสมอสองครับเยือนแพ้เอสปันยอนชนะบอลถ้วยแพ้เซบีย่าชนะบอลถ้วยแล้วก็แพ้ราโยก็เสมอมาดริดบอลถ้วยครับเท่ากับว่าบอลถ้วยโอเคบอลลีกไม่ได้เรื่องนะครับ เจ้าบ้านอาราเบสพักหกวันไปเยือนบาร์เซโลนานะครับเซลตาบิโก้หกวันไปเยือนบาเลนเซียนะครับเพื่อนๆครับนะโอเคนักเตะทีมเยือนมีปัญหามากกว่าครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับวันนี้อาราเบสข้างหน้าศูนย์ครับ สิบ เกมหลังสุดครับข้างหน้าศูนย์มีครับผมนะแพ้อาราเบสแพ้ชนะชนะชนะตาม head to head อาราเบสดูดีกว่าครับข้างหลังขาวก็เป็นแพ้แพ้แล้วก็ชนะแพ้ ถ้าเป็นข้างหลังนี้ตัวของเซลต้าบีโก้ดูดีกว่าเลยวิเคราะห์มาก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ตอนนี้นะครับสิบเกมหลังสุดอาราเบสครับศูนย์ไม่ดีครับผมก็ไม่ค่อยดีนะครับเซลต้าบีโก้เกมเยือนครับศูนย์ก็ไม่ดีครับผมนะนี่ก็ตามกราฟเลยครับผมนะคู่นี้ออกมาเฉยๆต้องไปดูว่าข้างหน้าหรือข้างหลังอันไหนขึ้นอันไหนไหลขึ้นไหนลงบ้างนะครับนะแต่ตามกราฟออกมาครับผมคิดว่าเจ้าบ้านอาราเบสดูดีนะจาก head to head ดูดีนะครับนะการข้างหลังก็โอเคครับแพ้ชนะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องดูว่าไหลขึ้นไหมแล้วกันครับคู่นี้ครับแต่ว่ายืนพื้นอาราเบสไว้ก่อนครับถ้ามันขึ้นเป็น ศูนย์จุดสองห้า น่าเชียร์อาราเบสมากกว่านะครับ คู่ต่อไปไปดูแชมเปี้ยนชิพครับเบอร์รี่เปิดบ้านเจอรีดยูไนเต็ดครับอันดับสามเจออันดับที่หนึ่งครับค่อยเจอคู่มันๆหน่อยคู่มันดันไปอยู่แชมเปี้ยนชิพเลยนะครับ เบอร์รี่ครับอันดับที่สามครับ win ในบ้านมี สี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ครับได้สิบห้าประตูเสียสี่ประตูครับดูดีมากส่วนรีดครับเกมเยือนมี สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ได้สิบแปดประตูเสียสิบสองที่ดีในบ้านนะครับ พบกันสิบครั้งเบอร์รี่เข้าวินห้าครั้งไม่เข้าสี่เจ้าหนึ่งชนะไปสี่แพ้สามเสมอสามครับในบ้านห้าเกมเบอร์รี่ชนะไปสองครั้งเสมอสองแพ้หนึ่งครั้งนะครับ ฟอร์มปัจจุบันเบอร์รี่ครับสิบเกมเข้าวินหกไม่เข้าสี่ครับชนะไปห้าเสมอห้าในบ้านสี่เกมเบอร์รี่เสมอดาร์บี้เคาน์ตี้ครับชนะวัตฟอร์ดครับผมเสมอสโต๊กซิตี้ครับแล้วก็เสมอซันเดอร์แลนด์ครับ ส่วนทีมเยือนลีดยูไนเต็ดครับสิบเกมเข้าวินห้าไม่เข้าสี่เจ้าหนึ่งครับผมชนะไปเจ็ดเสมอสามครับเกมเยือนสี่เกมเสมอเปรสตันนอร์ทเอนด์ครับชนะสโต๊กชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ก็เสมอฮัลซิตี้ครับ สองทีมพักอยู่ที่ประมาณห้าวันทั้งคู่ครับเจ้าบ้านเดี๋ยวต้องไปเจอปอร์ตสมัตครับส่วนลีดครับห้าวันเปิดบ้านเจอคาร์ดิฟครับเจ้าบ้านเจ็บเรื่องปีกนะครับผมลีดไม่มีปัญหาเลยครับผมนะ อ่าวันนี้ครับอ่าลีดครับบุกมาเจอเบอร์รี่ครับข้างหน้าลีด ศูนย์จุดสองห้า ครับ ตามกราฟ ศูนย์จุดสองห้า มีเพียบครับผมเป็น หนึ่งหนึ่ง ครับผมแล้วก็เบอร์รี่ชนะเบอร์รี่แพ้เบอร์รี่แพ้ head to head ห้าสิบ ห้าสิบ ครับข้างหลังลบห้าครับก็เป็นเบอร์รี่ลีด เบอร์รี่ลีดกลางๆครับค่อนมาทางเบอร์รี่ดีกว่าครับ ห้าสิบ ห้าสิบ คู่นี้นะ สิบเกมหลังสุดเบอร์รี่ครับ ศูนย์จุดสองห้า มีหนึ่งครั้งชนะ สองศูนย์ โอเคข้างหลังห้าไม่แพ้ใคร ลีดเกมเยือนครับอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับตามกราฟตาม head to head ครับ head to head ออกมาเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ สิบเกมหลังสุดเบอร์รี่ก็ดูดีครับส่วนลีดเกมเยือนอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับฟาดฟันธงผมว่าเบอร์รี่ในบ้านก็พอลุ้นได้นะครับ อีกสองตัวครับเพื่อนๆครับวันนี้บอลน้อยมากครับคู่ต่อไปไปดูบอลไอบอลฝรั่งเศสครับผมลีกลีกเดอร์ฝรั่งเศสลีกสองนะอันซีครับเจอกับดันเคิร์กนะครับดันเคิร์กนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยฝรั่งเศสออกเสียงยากจริงนะครับเจ้าบ้าน win rate มี หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับได้สิบสี่ประตูเสียแปดประตูครับทีมเยือนมี ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ได้สิบเอ็ดประตูเสียสิบห้าประตูครับ เจอกันมาสามครั้งครับเจ้าบ้านดีกว่าทั้งหมดชนะสามครั้งเข้าวินสามครั้งไม่เสียประตูทั้งสามครั้ง head to head หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ฟอร์มเจ้าบ้านสิบเกมเข้าวินห้าครั้งไม่เข้าสามเจ้าหนึ่งชนะไปห้าครั้งแพ้ไปหนึ่งเสมอสี่ดูดีมากเกมในบ้านสี่ สามเกมครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งชนะหนึ่งครับ ส่วนดันเคิร์กครับสิบเกมเข้าวินหกครั้งไม่เข้าสองเจ้าหนึ่งชนะไปห้าแพ้ไปสองเสมอสามครับกลางๆครับผมนะ สองทีมพักประมาณ สี่ วันครับทั้งคู่เจ้าบ้านเจออาเมียงครับผมนะดันเคิร์กเจอกับมาเตียงครับมาติยงครับผมนะอ่านผิดขออภัยครับ วันนี้ครับศูนย์ก็ลบสิบสองฝั่งครับไม่มีอะไรมากครับตาม head to head ก็เจ้าบ้านดีกว่าชัดเจนตามกราฟขึ้นมาที่ที่ดูครับ สิบเกมมันซี่ไม่มีแย่เลยดิวดีครับนะส่วนดันเคิร์กเกมเยือนกลางๆครับผมนะคู่นี้ผมว่าตาม head to head ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาครับบอลเล็กด้วยครับเชียร์เจ้าบ้านครับ ไปดูคู่สุดท้ายครับไปดูบอลสเปนสองเซกุนด้าสเปนนะครับผมนะกาดิสเปิดบ้านเจอมิรันเดสครับกาดิสปัจจุบันอันดับที่สิบเจ็ดของลีกเกมในบ้านมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับได้สิบสามประตูเสียสิบหกประตูครับมิรันเดสอันดับที่สี่เกมเยือนมี สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ได้สิบเอ็ดประตูเสียสิบประตูครับพบกันมาเจ็ดครั้งครับกาดิสเข้าวินสามไม่เข้าสองเจ้าหนึ่งชนะไปสามแพ้สองเสมอสองในบ้านสามเกมหลังสุดชนะไปสองเสมอหนึ่งครับ ฟอร์มกาดิสปัจจุบันครับสิบเกมเข้าวินห้าไม่เข้าสี่เจ้าหนึ่งชนะสามเสมอสี่แพ้สามครับในบ้านภาพรวมแพ้ราแพ้รากอลุนยาแพ้เอลเดนเซ่ชนะอาบาเซเต้เสมอบูโกสครับเสมอเดบันเต้ครับมิรันเดสสิบเกมดูดีครับเข้าวินไปหกครั้งไม่เข้าสามไม่เข้าหนึ่งเจ้าสามครับชนะไปหกแพ้ไปสองเสมอสองครับก็ชนะกาสเตรอนครับชนะราซิ่งซันตันเดรครับแพ้อัลเมเรียครับชนะรากอครับแล้วแพ้ฮูเอสกาครับ สองทีมพักประมาณหนึ่งสัปดาห์เจ้าบ้านพักหกวันเจอกับซาราโกซ่าครับมิรันเดสห้าวันเปิดบ้านเจอเอลเช่นะครับผม วันนี้ข้างหน้ากาดิส ศูนย์จุดสองห้า ครับง่ายๆครับ Head to Head ครับไปดูกาดิสในบ้านสามเกมหลังสุด ศูนย์จุดสองห้า ไม่มีส่วนใหญ่เป็นชนะครับข้างหลังขาวมีหนึ่งครั้งจบ สองหนึ่ง ครับสิบเกมของกาดิส ศูนย์จุดสองห้า ครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแพ้สองชนะหนึ่งครับข้างหลังขาวก็ดูดีตามกราฟนะครับ มิรันเดสสิบเกมเยือนครับผมนะมี ศูนย์จุดสองห้า หนึ่งครั้งครับผมตามกราฟออกมาเป็น Head to Head ที่เจ้าบ้านดูดีกว่ากาดิสไม่มีปัญหาครับคู่นี้ชอบกาดิสนะครับวันนี้มีแค่นี้เองครับบอลเบาๆครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องจอนด้วยนะครับเพื่อนๆครับ เราจะวิเคราะห์แบบนี้ทุกวันครับทุกคู่แล้วกันครับที่ลงแข่งขันนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะทีมน่าดูวันนี้ครับมีเอซิเวนิสครับ เจนัวนะครับผมอาราเบสครับเบอร์รี่ครับอันซีแล้วก็กาดิครับก็เจ้าบ้านหมดเลยครับผมแล้วก็คู่หน้ายิงมันๆก็เจนัวหนึ่งคู่ครับผมวันนี้สกอร์อาวุธมันๆครับเบอร์รี่ครับผมนะ เจนัวครับก็อาราเบสครับผมคิดว่าง่ายวันนี้ครับมันก็ยิงกันไม่เกินสามประตูหรอกครับผม สองหนึ่ง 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 ประมาณนี้แหละนะครับผมนะฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็คอมเมนต์ใน YouTube ได้เลยครับผมเจอกันตอนเย็นนะครับขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ